เหมาให้เขาจัดการเองเลย
ใช่ ในลักษณะที่เหมาแล้วก็ทางทีมงานก็จะมาตัดคัดขนาดเอง
ของเขาเองแต่เราเหมาให้เลย
ของเขาเอง ใช่ครับเราเหมาให้เลย
ให้เราให้เหลือเท่านี้นี่คือทำหน้าที่ให้เราทำหน้าที่ให้เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เราจะมาเรื่องของที่เราจะมาดู อันนี้ลำเนี่ย
เหมาครับเหมาตัด
คือเราไม่ต้องมายุ่งว่าลำนี่3 บาทลำนี่5 บาทเหมาให้เขาจัดการเองเลย
ใช่ ในลักษณะที่เหมาแล้วก็ทางทีมงานก็จะมาตัดคัดขนาดเอง
ของเขาเองแต่เราเหมาให้เลย
ของเขาเอง ใช่ครับเราเหมาให้เลย
ให้เราให้เหลือเท่านี้นี่คือทำหน้าที่ให้เราทำหน้าที่ให้เรา
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ก็คือไม้แค่
คือของเราก็จะเก็บพวกเศษปลายที่ไม่ได้ใช้ออกมาปุ๊บ มันก็คืออาจจะมาเผาเพื่อให้ได้ขี้เถ้าอะไรพวกนี้เพราะว่าเศษพวกนี้เอาไว้ในส่วนมากมันก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อราบ้าง เป็นแหล่งสิงของสัตว์เลื้อยคลานบ้าง
อ่ะทีนี้คำถามคืออันนี้อยากให้มองอนาคต ที่อันเดี๋ยวก่อนนะผมยังจำชื่อคุณไม่ได้เมื่อกี้ผมฟัง
ผมชื่อชาติครับผมชื่อชาติ
เอาเป็นชื่อเล่นไหมหรือว่าชื่อนี้แหละ
ชื่อชาติเนี่ยครับเรา
ชื่อชาตินะ
ครับ
มองอนาคตยังไงไผ่เนี่ยสมมตินะ
ครับ
ฟังไปฟังมาอย่าปลูกมั่งมันจะล้นไหม อนาคตเนี่ยมันจะดีไหมหรือว่าอย่าปลูกเยอะปลูกเยอะเลยทำให้กลุ่มผมแย่ มุมมองคุณชาติเนี่ย
ในมุมมองของผมนะครับคือในการปลูกไผ่ที่ทำไผ่นอกฤดู ไม่ใช่ทำได้ทุกที่
เลอ
จะมีเฉพาะที่ที่ว่ามีแหล่งน้ำที่ว่าเพียงพอ
อ๋อคือแหล่งที่จะปลูกแบบนี้คือหนึ่งเรื่องน้ำ
ใช่ครับ
ดินไม่เกี่ยวใช่ไหม
ดินยิ่งถ้าดินที่ว่าดินที่เป็นทรายหรือลูกรังเนี่ย ก็จะเสียเปรียบประเภทดินดำ
อ๋ออย่างนี้นี่
ใช่ครับจะเสียเปรียบดินประเภทอย่างนี้
เพราะไงมันน้ำมันซึมเร็วหรือไง
ดินพวกนั้นคือเราต้องใช้ปริมาณน้ำที่มากกว่านี้เท่าตัว
อ๋อน้ำมากกว่าเท่าตัว
ครับแล้วก็ผลผลิตก็คือไม่สามารถสู้ดินดำได้เพราะว่าคือที่ผมทราบเพราะว่าผมมีแปลงทดสอบคือแปลงแรกที่ผมทำอยู่ อันนั้นเป็นทรายลูกรัง
เนอะ
ซึ่งมาสู้กับดินดำไม่ได้
กระซิบหน่อยเนี่ยพอพูดถึงเรื่องที่ดินแถวๆนี้เป็นโฉนดหรือเป็นสปก.หรือเป็นอะไร
อ๋อที่นี่เป็นสปกครับ
เลอ
เป็นสปกครับอำเภอคลองหาดเป็นสปก
แถวๆนี้สปก.หมดเลย
ใช่ครับ
แสดงไม่มีการซื้อขายกันเนาะ
ไม่มีการซื้อขายครับ
รายได้ของคุณเนี่ยผมอันนี้ล้วงลึกเลยนะนอกจากไผ่แล้วทำอะไรอีกเนี่ย
ครับ
ของคุณชาติเนี่ยทำอาชีพอะไรอีกหรือว่าไผ่แล้วมีเรื่องของโรงงานหรือว่าอะไรยังไงอย่างอื่นต่ออยากรู้
อ๋อ ผมก็จะมีงานรับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ
อ๋อมีงานอื่นอีก
ใช่ครับมีงานรับเป็น
เป็นยังไง ช่วยโฆษณาหน่อยโซลาร์เซลล์คือทำยังไงตั้งแต่มีแผงขายมีอะไรยังไงหรือทำให้ครบเลย
ก็ คือผมจะทำเหมือนกับว่าคือรับทำเบ็ดเสร็จจากที่ลูกค้าต้องการในราคาเหมาเลย
เหมาเลย
อย่างเช่น คุณต้องการบ่อบาดาลที่ว่าใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ขึ้นมา ก็ราคาเหมาทั้งหมดว่าขนาดแผงเท่าไหร่ขนาดปั๊มเท่าไหร่อย่างที่สองคือในการใช้ไฟในบ้าน
ครับ
ในการประเภท on grid off grid จะใช้เท่าไหร่ก็คือลูกค้าต้องการแบบไหนผมก็ประเมินราคามาแล้วก็แจ้งทางลูกค้าแล้วก็ ส่งงานกันทำงาน
ทำไมมีความรู้เรื่องนี้ จบวิศวะมาเรื่องไงหรือไม่เกี่ยวเลย
ไม่ครับ
เราศึกษาเรียนรู้
ผมเรียนมาไม่ถึงวิศวะ
เหรอคือเราต้องเป็นนะพูดง่ายช่วย
เนื่องจากบ้านผมทุนน้อยเรียนไม่ได้
เหรอเอาช่วยบอกหน่อยว่ากิจการไอ้ที่เป็นโซลาร์เซลล์นี่มีเบอร์มีชื่อมีร้านมีอะไรบอกหน่อยเบอร์โทรด้วย
อ๋อมีครับมีครับ
นั่นไปดูกล้องดูกล้อง
ก็คือถ้าติดต่อผมคือบุรพาโซลาร์เซลล์นะครับ
บูรพาโซลาร์เซลล์เบอร์ครับเบอร์โทร
ใช่ครับ 0811593534
พอเราโทรมาแล้วหน้าร้านมีไหมเนี่ย
อ๋อมีหน้าร้านด้วยครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่วังน้ำเย็นอยู่กับเพื่อน
อ๋อมีหน้าร้านอยู่วังน้ำเย็นถ้าเราสมัยใหม่มี search มีไลน์อะไรขึ้นมีไหมมีไลน์ไหมหรือหลังยัง
มีไลน์ครับเบอร์ผมเข้าไลน์ได้เลยครับ
อ๋อเบอร์นั้นมีไลน์แล้วโอเคบูรพาโซลาร์เซลล์
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในละแวกใกล้เคียง
ในละแวกใกล้เคียงตรงนี้หรือถ้าจะดูแบบตัวอย่างก็มีใกล้ๆที่สระน้ำตรงนี้ผมก็มีอยู่ชุดหนึ่ง
อยู่ในสวนนี่มีประมาณ3ชุดค่ะติดไว้
เดี๋ยว มีโซลาร์เซลล์ด้วย
ใช่
แม่น่าดูน่าดู
ในพื้นที่บริเวณตรงเนี้ย จะมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมทำอยู่1จุด2จุด3จุด4จุดติดกันอยู่ตรงนี้เลยครับ
โอ้ อยู่ตรงนี้เลย
ครับสามารถดูได้
ทำเองด้วยแล้วก็ใช้งานจริงๆด้วย
ใช่ครับ
เข้าท่าเข้าท่า
ลูก ค้าหลักๆของผมจะเป็นสวนลำไย
นะ
สวนลำไยทางจันทบุรีนะครับหลัก
แต่ว่าถ้าเกิดสนใจเรื่องนี้ก็ติดต่อตามเบอร์นั้นเลยดีกว่า
ๆใช่ครับ 0811593534 ครับ
เบอร์นี้เลยบูรพาโซลาร์เซลล์แล้วก็คุณชาติก็ใช้เบอร์นี้ด้วยกัน
ใช่ครับผมใช้เบอร์นี้อยู่ครับ
โอเคเนาะอันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความเนาะแต่ยังไงเราจะขออนุญาตมาติดตามตอนเดือนไหนนะที่มันมีเนาะเดือนมีนาเหรอ
ปลายเดือนมีนาครับปลายเดือนมีนา
ยังไงขอมาด้วยได้ไหมมาดูนะเพราะว่าผมก็จะตามงานไงว่าหลังจากถ่ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราขอถ่ายหน่อยนะเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วมีนาผมจะมาใหม่อีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ได้ครับผมครับเชิญครับ
<laughs> อย่างนี้เขาก็โทรตามผมอยากจะมาดู
ครับ
แล้วถ้าให้ดีนะถ้าเปิดเผยได้ จะไปดูเลยไอ้ที่กลุ่มนั่นนะถ้าสามารถเปิดเผยได้นะ
ครับ ก็ เดี๋ยว คือช่วงนี้ทางกลุ่มจะไม่มีหน่อไม้เข้าเนื่องจากช่วงพักต้นกันทั้งหมดก็
ประมาณช่วงมีนา
ไปก็ไม่มีอะไรให้เห็น
แหละ
เดี๋ยวไปช่วงมีนาครับผม
มีนาอ้าวโอเคขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนะครับคุณชาติกับ
ช่วงมีนา โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อยนะโอเคอันนี้จบเรื่องของหน่อไม้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ